หนึ่งร้อยสิบหก สัญญาขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน การจำกิริยาที่จำความจำในสมัยนั้นอันใด นี้ชื่อว่าสัญญาขันธ์มีในสมัยนั้น หนึ่งร้อยสิบเจ็ด สังขารขันธ์มีในสมัยนั้นเป็นไฉน ผัสสะเจตนา วิตก วิจาร ปิติ เอกคตาแห่งจิต สัทธินทรีย์ วิริยินทรีย์ สตินทรีย์ สมาธินทรีย์ ปัญญินทรีย์ ชีวิตินทรีย์ สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปปะ สัมมาวายามะ สัมมาสติ สัมมาสมาธิ สัทธาพละ วิริยะพละ สติพละ สมาธิพละ ปัญญาพละ หิริพละ โอตตัปปะพละ อโลภะ อโทสะ อโมหะ อนัพิชชา อพยาปาทะ สัมมาทิฏฐิ หิริโอตตัปปะ กายปัสสัทธิ จิตตปัสสัทธิ กายละหุตา จิตตละหุตา กายมุทุตา จิตตมุทุตา กายกัมมัญญตา จิตตกัมมัญญตา กายปาคุญญตา จิตตปาคุญญตา กายุชุกตา จิตตุชุกตา สติสัมปชัญญะ สมถวิปัสสนา ละถึง เว้นเวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์ วิญญาณขันธ์ มีอยู่ในสมัยนั้น นี้ชื่อว่า สังขารขันธ์มีในสมัยนั้น